สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
มูลนิธิร่วมกตัญญูได้ฤกษ์ดีขึ้น 7 ค่ำเดือน 4 วางศิลาฤกษ์อาคารเรียนพุทธโสภา โรงเรียนสุวัฒนบดี ดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนพุทธโสภาโรงเรียนสุวัฒนบดีณวัดถ้ำตะโกตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรานุวัตรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าอาวาสวัดบพิตรพิมุขวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระครูสมุพรเทพจนะโชโตเจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนสุวัฒนบดีเป็นประธานฝ่ายจัดงานพร้อมด้วยคณะกรรมการเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจากส่วนกลางและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูประจำจังหวัดลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีโดยมีนางนันทิยานิลละออผู้อำนวยการโรงเรียนสุวัฒนบดีคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนสุวัฒนบดีร่วมให้การต้อนรับสำหรับดวงวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนพุทธโสภาโรงเรียนสุวัฒนบดีตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะฤกษ์เวลา 9:09 น.ณ ลัคนาสถิตราศีกุมประกอบไปด้วยทัตโนแห่งฤกษ์โดยบรรยากาศภายในพิธีประธานฝ่ายสงฆ์ประธานฝ่ายฆราวาสและประธานฝ่ายจัดงานตอกไม้มงคล 9 ชนิดวางอิฐเงินทองนาคเจิมแผ่นศิลาฤกษ์วางอัญมณีพลอย 9 สีรับแผ่นศิลาฤกษ์วางบนแผ่นอิฐเงินทองนาคโปรยข้าวตอกดอกไม้พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเป็นตัวแทนท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูถวายปัจจัยร่วมสร้างอาคารเรียนจำนวน 100,000 บาทถ้วนและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์
Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso vārivahā pūrā upakappati. Icchitaṃ.
สาธุ สาธุ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี